ใน ฉัปปานโกปมสูตรเนี่ย พระพุทธองค์ตรัส ทวารหกเนี่ย ของทุกๆคนเนี่ย ที่เป็นประตูบ้านเนี่ยเป็นประตูเรือนประตูกายประตูใจของคนทุกคนเนี่ย เปรียบเหมือนกับว่าเรานั่งอยู่ในบ้าน มีประตูอยู่6บาน ถ้าเราเปิดมันหมดเลยเนี่ย เราก็จะสารพัดที่จะต้องรับอารมณ์เข้ามา แต่ถ้าเราปิดประตู ด้วยการสำรวมอินทรีย์ สิ่งภายนอกมันก็จะเข้ามาในบ้านเราไม่ได้ บ้านก็คือกายคือใจเนี่ยพระพุทธองค์ตรัสว่าทวารหกของทุกคนเนี่ยเหมือนสัตว์หกประเภทนะ ที่หลงไหลในรูปเสียงกลิ่นรสสิ่งที่สัมผัสและความนึกคิด ตาเหมือนกับงูนะ หูเหมือนจระเข้ จมูกเหมือนนก ลิ้นเหมือนกับสุนัขบ้าน ร่างกายเหมือนกับสุนัขจิ้งจอก แล้วก็ใจก็เหมือนกับลิง ตาที่ว่าตาเหมือนงูเป็นอย่างไรเนี่ย ตาคนเนี่ยมันชอบดูสิ่งที่ลวดลายแล้วก็เรื่องปกปิดเร้นลับนะ อะไรที่คนปกปิดเนี่ย ตามันก็จะชอบสอดส่ายไปดูนะ ชอบดูเหลือเกินสิ่งที่มันคนปกปิดเอาไว้ที่ซ่อนเร้นเอาไว้ ที่ปิดเอาไว้เร้นลับเอาไว้เนี่ย ไม่ชอบแลดูสิ่งที่มันเรียบง่ายแล้วก็เปิดเผยธรรมดาของตาเป็นอย่างนั้น เหมือนกับงูนะที่มันชอบเลื้อยไปในที่รกไม่ราบเรียบ ตาคนปกติก็เลยเป็นอย่างนั้นนะ ชอบดูซอกแซกซอกแซกนะ ในสิ่งที่ปิดซ่อนเร้นลับ หูเหมือนกับจระเข้ หูเนี่ยเป็นรูช่องให้เสียงลอดผ่านนะ เหมือนจระเข้ที่มันชอบอยู่ในโพรง หรือว่าถ้ำใต้น้ำ จมูกเหมือนกับนกนะ จมูกมันชอบสูดดมกลิ่นในอากาศ เหมือนกับนกที่ชอบโผผินบินไปในอากาศ ลิ้นเหมือนกับหมาบ้านสุนัขบ้านเนี่ย ลิ้นมันชอบลิ้มรสอาหารหลากหลายของชาวบ้าน มันกินไปทั่วมันกินไม่เลือกนะ อะไรกินได้กินหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นของดีไม่ดีสะอาดไม่สะอาดมันกินไปหมดลิ้นคนก็เป็นเช่นนั้นเหมือนหมาบ้านนะ แล้วก็ สุนัขบ้านเนี่ยมันยังชอบคลุกคลีนอนอยู่ในบ้านด้วยนะมันไม่ออกไปไหนอ่ะกินแล้วมันก็นอนอยู่บริเวณนั้นแหละมันไม่ออกไปไหน ส่วนกาย ร่างกายคนเนี่ย เขาบอกว่าเหมือนกับสุนัขจิ้งจอก กายเนี่ยมันชอบสัมผัส ชอบการสัมผัสของมนุษย์ต่างเพศนะ โดยเฉพาะถูกเนื้อต้องตัวได้สัมผัสกับ เพศตรงข้ามเนี่ย มันยินดีพอใจติดอกติดใจชอบอกชอบใจ เหมือนสุนัขจิ้งจอกเนี่ย ชอบกินเนื้อมนุษย์ในป่าช้า แล้วมันก็ติดอกติดใจอยู่อย่างนั้นนะ แล้วก็สุดท้ายคือใจคนเนี่ยเหมือนลิง มันมีธรรมชาติซัดสายไม่หยุดนิ่งนะ เปรียบประดุจดังลิงที่มันซุกซนไม่หยุดนิ่ง กิเลสทั้งหลายเป็นสิ่งที่ถูกสะสมเอาไว้ในกระแสจิตนะ พบแล้วพบเล่าชาติแล้วชาติเล่า เมื่อพบกับเหตุปัจจัยที่เหมาะสม กิเลสดังกล่าวมันก็จะฟูขึ้นในใจ ส่งผลให้แสดงอากัปกิริยาทางกายหรือทางวาจา เหมือนกับทารกนะ ตั้งแต่เด็กๆที่เกิดมาเนี่ย ยังไม่ได้มีความต้องการทางเพศนะ เด็กเนี่ยอย่างมากมันก็แค่เล่น เสียใจร้องไห้ก็เพราะว่าสูญเสียของเล่นหรือว่าถูกตีมันคิดอยู่แค่นั้น เพราะว่าสภาวะร่างกายยังไม่เติบโต พอเมื่อเจริญวัยเป็นหนุ่มเป็นสาว ร่างกายเจริญสมบูรณ์แล้วนะ จึงเกิดความต้องการทางเพศนะ กิเลสที่มีอยู่แล้วเนี่ยในกระแสจิตมันจะปรากฏเกิดขึ้น เมื่อมีเหตุปัจจัยพร้อมมูลเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะเนี่ย อนุสัยเนี่ย มันเป็นกิเลสขั้นละเอียดนะ มันหมักหมมอยู่ในกมลสันดาน อยู่ในขันธสันดานมันสั่งสมมา มันแทบจะมองไม่เห็นเนี่ย อนุสัยกิเลสเนี่ยมันนอนเนื่องอยู่ในจิตบางทีมันมองไม่เห็น กว่าจะเห็นได้เนี่ยมันจะเห็นด้วยสติเห็นด้วยปัญญา แล้วก็ กิเลสที่มันฟูขึ้นในจิตใจเนี่ยที่เป็นปริยุทธานกิเลสเนี่ยกิเลสระดับกลาง ละได้ด้วย สมถะ สมาธิมันข่มเอาไว้ได้ ส่วนกิเลสอย่างหยาบ ละได้ด้วยศีล พอมีศีลห้า มันก็ละกิเลสอย่างหยาบก็คือไม่เบียดเบียนคนอื่นสัตว์อื่นไม่ไปลักขโมยของเขาไม่ไปพูดผิดในกาม ไม่เป็นคนที่ปากไม่ดีนะ แล้วก็ไม่ ดื่มเหล้าดื่มสิ่งเสพติดพวกนี้เสพสิ่งเสพติดพวกนี้กิเลสอย่างหยาบมันละได้ด้วยศีล กิเลสอย่างกลาง ละได้ด้วยสมาธิ กิเลสอย่างละเอียดที่เป็นอนุสัยกิเลสนะ จนกระทั่งไปถึงรากเหง้าคืออวิชชาเนี่ยมันต้องละได้ด้วยการเจริญสติเจริญปัญญาที่เป็นวิปัสสนาจริงๆจึงจะ ละได้ เพราะฉะนั้น เมื่อกามฉันทะ ความยินดีพอใจมันปรากฏเกิดขึ้น จิตของทุกๆคนหรือว่าจิตของผู้ปฏิบัติ มันจะรับรู้อาการชอบทันที พอเห็นปุ๊บเนี่ย รู้ไม่ทันมันก็ชอบเลย พอฟังอะไรเข้ามา ถ้ามันถูกใจก็ชอบเลยถ้าไม่ถูกใจก็ขัดใจ ขุ่นเครื่องขุ่นข้องหมองใจโกรธเลยก็มี ดังนั้น เมื่อสภาวะอาการเหล่านี้มันเกิดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นความยินดีพอใจ หรือว่าความขุ่นเคืองใจแม้กระทั่งความง่วง ถ้าเรากำลังเจริญอานาปานสติอยู่ ตอนนั้นนะ เราก็มาดูอาการนั้นๆที่มันปรากฏชัด หรือว่า ใส่ใจ การกำหนดให้แรงขึ้น อะไรชัดมัน ปรากฏชัดดูตามนั้น ที่ท่านว่ายะท่าปากตัง วิปัสสนาภินิเวโซเนี่ยพึงเจริญวิปัสสนา ตามอารมณ์ที่ปรากฏชัด เหมือนกับเราต้องการดูอะไรสักอย่าง สิ่งที่เราจะดู ชัดเจนที่สุดเนี่ยมันจะคมชัดแต่ส่วนที่เหลือมันจะเบลอๆนะ อะไรชัดดูอันนั้น แล้วจากนั้นก็กลับมาที่กรรมฐานหลักของเราคือดูลมหายใจ หรืออุปมาง่ายๆเหมือนกับแมลงมุมเนี่ย เราเห็นใยแมลงมุมเนี่ย ตัวแมลงมุมมันจะอยู่ตรงกลางของรังของมัน พอเวลามีอะไรมาติดที่ใยของมันนะจะเป็นแมลงเป็นมด แมลงมุมแมงมุมที่มันอยู่ตรงกลางใยอ่ะมันก็จะกระโดดไปกิน พอกระโดดไปกินแล้วมันก็จะกลับมาตรงกลางเหมือนเดิม พอมีอะไรมาติดอีกมันก็จะกระโดดไปกินอีกมันก็จะกลับมาตรงกลาง เหมือนกับ ให้เรามีกรรมฐานหลักของเรา คืออานาปานสติลมหายใจ ในขณะที่เราดูลมหายใจไปนะ มีอะไรมาปรากฏชัดนะ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บความปวด ความดีใจเสียใจ ความชอบไม่ชอบ ความขี้เกียจความเสื่องซึม ความง่วง เราก็ดู จนกระทั่งมันดับไปแล้วก็กลับมาที่อารมณ์หลักคือ ลมหายใจ อย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วทีนี้นะนอกจากนี้เมื่อผู้ปฏิบัติรู้กามฉันทะ ความยินดีพอใจในเรื่องของกาม ที่มันเกิดขึ้น ตั้งแต่มันเกิดขึ้นจนกระทั่งสงบไป ด้วยการรู้ครั้งสองครั้งหรือหลายครั้งตามสมควร แล้วก็พึงรู้จิตที่มันผ่องใสเมื่อ ไอความยินดีพอใจในกามนั้นมันดับไปด้วย ก็เพียงแค่รู้เนี่ย เมื่อเป็นเช่นนี้จะทำให้เราเห็นชัดเจนเนี่ยของความเกิดดับ ของรูปธรรมนามธรรมความเกิดดับของความยินดีพอใจที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของกาม การเห็นเช่นนี้มันได้ปัญญา โดยเฉพาะปัญญาที่มันรู้แจ้งในไตรลักษณ์ปัญญาที่เห็นความเกิดดับนี่แหละคือวิปัสสนาปัญญาเราสะสมสะสมไปเรื่อยๆ เหมือนเรากำลังเก็บแต้มเนี่ยเก็บแต้มกำลังของสติ สะสมให้มันเต็มที่พอมันเต็มที่มันก็จะออกดอกออกผลให้เราเห็นเป็นวิปัสสนาญาณที่มันสามารถประหัตประหารเป็นสมุจเฉทปหานได้